สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะมื้อนี้แอดก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อยหุ้นดาวโจนส์ VIP ของคืนวันที่ 7 เดือน 11 2564 แต่ก่อนเฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 6 กันก่อนเนาะจ้าแอดก็ได้อัดไปเนาะจ้าอัดไปแล้วบัดนี้ลืมกดจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยเนาะมาเบิ่งแล้วก็ลืมกดเบิ่งอัดไปขีดไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวบ่เป็นหยังเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งผลกันใหม่เนาะจ้าผลของวันที่6เนาะจ้าเดือน 11 เนาะฮานอยมัดรวม4น้อยเนาะจ้าสรุปกับเขาเนาะจ้าเขาเด่นศูนย์วิ่งรูดเนาะมาเด่นศูนย์วิ่งรูดได้ตัวเจาะเนาะจ้า07 ตรงๆในรอบพิเศษเนาะรอบพิเศษ 07 ล่างเนาะจ้า ส่วนตารางวันมา58เนาะจ้า58ในรอบ VIP เนาะจ้าส่วนตารางวันนี้มาคู่โตเนาะจ้าแต่ว่าตัวที่จับได้กะ58ของรอบ VIP เนาะ กะยินดีนำเนาะจ้ากับสายรูดวิ่งสายเจาะเนาะรอบนี้กะมาตั้งแต่น้อยพิเศษเลยเนาะจ้าเนาะ07เนาะถ้ารูด0เนาะจะมาบนล่างเลยเนาะจ้า0107เนาะกะยินดีนำเนาะจ้าที่นำแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยไปเป็นแนวทางเนาะเอากลับมาเบิ่งผลหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ หุ้นดาวโจนส์ผลที่ออก706กับ26เนาะ6ก็มาในตารางวันเนาะจ้ะ7ก็มาในตารางวันเนาะส่วนตัวเจาะวิ่งรูดเฮากะบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้า หลุดเนาะจ้ะขอโทษขออภัยเนาะจ้ามาแต่ในตารางวัน6กับ7เนาะ แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเฮากลับมาลุ้นต่อตามต่อเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะก็บ่ได้ว่ากันเนาะจ้า เป็นความชอบถ้ามักถ้าชอบก็ที่แอดนำแนวทางมาแบ่งปันก็ ค่อยเอาไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะ ฮานอยเนาะจ้ะฮานอยมารวม4น้อย นี่ให้เด่นที่51วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวัน7 6 0 8เนาะสามารถจับไปรูดไปวิ่งนำไปจับ2ตัว3ตัวได้เลยเนาะจ้า ส่วนตัวเจาะก็จะมี50 52 53 55 13 15 16 18เนาะส่วนดาวโจนส์ให้เด่น 68 วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวันให้ 3 ให้ 2 9 5เนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 63 65 66 68 8ก็จะมี 81 84 85 87ส่วนตัวเน้น ก็จะมี 63 68 84 87ส่วนฮานอย 52 55 15 18เนาะ สองแนวทางถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางแล้วก็อย่าลืมไปกลับเนาะจากทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะกะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นที่แอดให้ไปเนาะแต่ละแนวทางหรือว่าในเลขกำลังวันไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้ะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะส่วนในเลขกำลังวันนี่สามารถจับคู่ได้จับ3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะ จดไว้แคปไว้จ้าถ้ามักเนาะถ้าชอบกะคอยเอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลำๆรวยๆเนาะจ้ามีโชคมีลาภเนาะ ลำๆรวยๆปังๆกันเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ